ครับสวัสดีครับผมนายกิติศักดิ์เข้ากรอง วันนี้ผมก็ได้เอาพระ พิมพ์สุโขทัย นะครับ เอามาลงให้ FC ทุกท่านได้ชมพระสวยๆนะครับ ที่ได้ผ่านการประกวดมานะครับเป็นพระแท้นะครับแต่ไม่ได้รางวัลนะครับ เป็นพระแท้นะครับ ก็ เอาลงให้ FC ได้ประดับรับชมเทียบเคียงครับพระองค์นี้พิมพ์นี้ผมเคยเอาลงใน YouTube มาครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าวันนี้ กล้องตัวนี้จะดีกว่าครับก็จะเอาลงมาขยายให้ดูเนื้อชัดเจนครับ เป็นเนื้อนะครับเนื้อพระก็เรียกเนื้อ พิมพ์เนื้อ ขนมสังขยาครับไม่ใช่ไอ้ กายศาสตร์ครับ เนื้อกายศาสตร์นะครับเนื้อกายศาสตร์นะครับเป็นเนื้อขนมกายศาสตร์นะครับแล้วก็ ผสมว่านไผ่ด้วยนะครับผสมว่านไผ่ เป็นพิมพ์สุโขทัย มีสังกติ กล้องมีอกร่องนะครับมีร่องตรงหน้าอกนั่นครับคือสังกตินะครับ หน้าครับพระพักตร์ท่านก็คือเป็นสี่เหลี่ยมขลามตัดนะครับคือเป็นช่างหลวงกำแพงเพชรเป็นผู้แกะแม่พิมพ์นะครับเป็นพิมพ์สุโขทัยที่ หลายๆท่านเรียกพิมพ์ลงพุทธนะครับแต่พิมพ์นี้เขาเรียกพิมพ์สุโขทัยนะครับพิมพ์สุโขทัยเกศทะลุซุ้มนะครับเกศทะลุซุ้มนะครับเกศทะลุซุ้มเอกลักษณ์ของพิมพ์นี้พระพิมพ์นี้มีหลายพิมพ์มีหลายช่างหลวงมีหลายคนแกะนะครับพิมพ์คล้ายๆกันต้องบอกไว้ก่อนนะครับ แล้วก็พระพิมพ์นี้มีผิวพรรณวรรณะมีหลายผิวพรรณวรรณะครับแล้วก็มีหลายเนื้อนะครับ สร้างกันยุคต้นยุคกลางยุคปลายนะครับแล้วก็มีหลายช่างหลวงนะครับ ต้องเข้าใจต้องอธิบาย ไม่ต้องมาชี้แม่พิมพ์ชี้ตำหนินะครับเดี๋ยวคนไม่รู้คนรู้เท่าไม่ถึงการชาวบ้านตาสีตาสาหรือผมหรือคนอื่นนะครับบางคนไม่เข้าใจเห็นพระมีพิมพ์อย่างนี้ก็เอาพระตัวเองมาเทียบดูมันไม่เหมือนเขาก็นึกเป็นของเก๊ไม่ใช่นะครับพระแบบนี้มีหลายพิมพ์ มีพี่พระพิมพ์แบบนี้มีหลายคนแกะนะครับแล้วคนทุกคนแกะก็แกะไม่เหมือนกันนะครับมีหลายช่างหลวงแล้วก็มีหลายเนื้อผิวพรรณวรรณะก็มีหลายผิวพรรณวรรณะ ต้องอธิบายให้คนชาวบ้านเขารู้ด้วยนะครับเดี๋ยวชาวบ้านเขาไม่เข้าใจนะครับ บางท่านชี้แต่ตำหนิมาเนี่ยชี้ต้องเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้แล้วคนที่เขามีเขามาเทียบมันไม่เหมือนก็นึกเป็นของเก๊นะครับ ต้องเข้าใจตรงนี้นะครับ พระนี้ เป็นพระพักตร์สีท่านสี่เหลี่ยมชิ้นฟักเป็นพระของช่างหลวงกำแพงเพชรเป็นผู้แกะแม่พิมพ์มาถวายนะครับเป็นพระเนื้อนี้เป็นพระเนื้อขนมกายศาสตร์นะครับกายศาสตร์เคยกินขนมกายศาสตร์ไหมครับแล้วก็จะมีผสมว่านไผ่นะครับไผ่เหลืองนะครับเป็นไผ่เสกนะครับผสมออกจะเหลืองๆนะครับพระเนื้อจะออกเหลืองๆนะครับ นี่ครับจะออกเหลืองๆนะครับไหมครับจะออกสีเหลืองๆนะครับสีจากเหลืองจากว่านไผ่ไผ่เสกทาด้วยว่านไผ่เสกนะครับเพราะว่าพระ พระที่สร้าง2397นะครับลองเข้าไปอ่านประวัตินะครับ จะทาด้วยว่านไพเสกเพื่ออะไรครับเพื่อให้ คุ้มครองแคล้วคลาดปลอดภัยจาก แล้วก็เอามาเป็นยาได้นะครับแล้วก็เป็นยาแล้วก็ เอาแล้วก็มาแก้คุณไสยพูดผีปีศาจได้นะครับมีลองเข้าไปดูครับลองประวัติเขามีครับผมจำไม่ได้แล้วเพราะว่าพระสร้าง2397นี่ครับเขาจะ มีส่วนผสมของทาด้วยว่านไผ่เหลืองนะครับ มีหลายพิมพ์มากครับมีหลายพิมพ์นะครับที่สร้างกันครับนี่ครับดูครับสวยงามครับดูเกศทะลุซุ้มครับเกศทะลุข้างล่างออกบนนะครับ ถ้าเป็นเกศ เขาเรียกถ้าเป็นอันนี้เรียกเกศทะลุซุ้มแล้วก็จะมีเกศพาดซุ้มอีกนะครับมีหลายอย่างนะครับ ดูนะครับ นี่ครับสวยงามครับนี่คือพระพิมพ์ของวัดระฆังนะครับ พระพิมพ์ระฆังดูง่ายครับข้างล่างนี้จะลึกข้างบนจะสูงกว่าครับล่างลึกข้างบนสูงกว่านะครับ ข้างล่างนี้จะลึกนะครับผนังลึกอันนี้สูงกว่านะครับ สวยงามครับสวยงามครับเดี๋ยวผมจะลงขยายด้วยกล้อง 1600x ให้ดูนะครับนี่ครับดูทรงพิมพ์พระไปเลยครับ บางพิมพ์ก็จะมีตำหนิตรงนี้ครับเนี่ยมีตำหนิตรงนี้ครับมีจุดตรงนี้ครับบางพิมพ์ก็ไม่มีตำหนิตรงนี้นะครับแล้วแต่แม่พิมพ์คนแกะบางพิมพ์ก็จะมีปุ่มตรงนี้ครับมีปุ่มอยู่ตรงนี้ครับมีส่วนเกินอยู่ตรงนี้ครับนะครับคือบางพิมพ์ก็ไม่มีอะไรครับนะครับพอข้อคนแกะไม่เหมือนกันแล้วแต่ลายเส้นของช่างหลวงนะครับ ดูครับธรรมชาติความเหี่ยวความแห้งของพระนะครับดูครับมีรอยลานรอยร้าวเหมือนเป็นรากผักชีครับไหมครับรอยลานรอยร้าวเป็นรากผักชีธรรมชาติครับเนี่ยรากผักชีจะเป็นอย่างนี้ครับที่เขาบอกว่ารอยลานรอยร้าวรากผักชีนะครับแล้วก็องค์นี้แก่มวลสารครับเพราะเขาบอกว่าแก่มวลสารมากพิมพ์นี้ครับพิมพ์นี้ใครมีจะมีมวลสาร เศษพระแตกพระกำแพงเยอะครับนะครับพอยุคแรกๆวันนี้พระอยู่ในยุคแรกๆครับก็คือ2397นะครับ2397พอท่านได้นำเศษ ถ้าพระท่านเจ้าคุณสมเด็จโตพงศรีสุขังท่านไปเยี่ยมญาติได้นำ เม็ดพระกำแพงนำมาในปี2392นะครับแล้วก็ต่อมาท่านก็ได้เลื่อนสมณศักดิ์เป็น พระธรรมกิติโสพลนะครับในปี2395นะครับแล้วก็เป็นเจ้าวาดวัดระฆังนะครับแล้วต่อมาก็ได้สร้างพระขึ้นมาเยอะครับเพื่อบูรณะวัดวาราม นะครับก็คนเอามาหินเอาปูนมาถวายท่านก็เอาพระนะครับแจกครับแจกส่วนหนึ่งก็เอาไว้สืบทอดศาสนาถึง 5,000 ปีนะครับแล้วก็พระอันนี้ท่านก็ได้เอา มีส่วนผสมของว่านไผ่ด้วยนะครับว่านไผ่นะครับ ใน2397นะครับ ดูครับสวยครับสวยสวยสวยครับดูครับสวยงาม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 ครับดูเหี่ยวแห้งหดนะครับดูครับ สวยงามครับดูเหี่ยวแห้งนะครับ สวยงามครับเดี๋ยวผมจะขยายให้ดูนะครับ นี่ครับ ก็คือความสวยงามครับอันนี้เราขยาย 600x นะครับ 600x ดูก่อนนะครับ ดูครับพระนี้จะมีเป็นก้นคกครับเขาเรียกก้นคกกันครับแต่พระชุดนี้เขาจะพระชุดนี้ พระชุดนี้ครับเขาจะเป็น เขาจะใส่ เม็ดพระกำแพงนะครับเศษพระหักแต่พระกำแพงเยอะนะครับเยอะนะครับ สวยงามครับดูครับธรรมชาติครับ ดูธรรมชาติมากครับดูครับ สวยงามครับสวยงาม มีรอยลานรอยร้าวนะครับธรรมชาติลานเล็กลานใหญ่ลานมากลานน้อยครับมีไม่เหมือนกันนะครับดูคราบแคลไซต์ขาวๆอยู่ด้านข้างครับ คราบแคลไซต์ครับ ดูครับสวยงามสังกติสวยงามหกร่องครับ พระพักเหลี่ยมนะครับ สี่เหลี่ยมขลามตัดเป็นพระพิมพ์ของช่างหลวง กำแพงเพชรนะครับแกะแม่พิมพ์ถวายนะครับ สวยงามครับ ดูครับ เส้นโบลูกแก้วครับ นะครับอันนี้เส้น ขาสิงครับ นี่ครับธรรมชาติครับ ฐานเขียงนะครับดูครับเขาจะไม่เหมือนชาวบ้านครับก็จะเป็น ขึ้นไม่เหมือนกันนะครับขึ้นสูงกว่าครับสูงลงมานี่ครับ นะครับไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะลงมาอย่างนี้ครับไม่เหมือนกันนะครับบางองค์ก็ชัดเจนนะครับ แล้วก็ข้างล่างก็จะชี้มาครับมีปลายชี้ลงมาข้างล่างนะครับเนี่ยเราสังเกตครับชี้ลงมาครับก็เป็นพิมพ์สุโขทัยครับอันนี้ก็จะแอนขึ้นข้างบนครับเนี่ยนะครับ มีไม่เหมือนกันแล้วครับแล้วแต่ช่างหลวงครับเราก็ไปชี้ตำหนิไม่ได้ครับ แต่พอเราไปชี้ตรงนี้ปุ๊บเอาแล้วพิมพ์อีกพิมพ์หนึ่งเป็นของอีกช่างหลวงอีกคนหนึ่งก็ไม่เหมือนกันครับแล้วก็ทีนี้จากคนชาวบ้านธรรมดาเขาไม่รู้นะครับเขาก็นึกว่าพระในบ้านเขาเป็นของไม่แท้นะครับส่วนมากจะเป็นอย่างนี้ครับ ไม่แท้เพราะว่าคนไปชี้ตำหนิครับ คือท่านไม่อธิบายว่าสำหรับพิมพ์นี้ช่างหลวงคนนี้ช่างหลวงกำแพงเพชรนี้จะเป็นพิมพ์แบบนี้แต่อีกช่างหลวงคนหนึ่งอีกแบบพิมพ์หนึ่งนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับต้องอธิบายให้หมดนะครับ เพราะสงสารคนที่เขามีพระชาวบ้านนะครับเขาไม่รู้เท่า คือเขาไม่ได้ให้คนเล่นพระนะครับแต่เขาก็มาดูพวกเราที่ลง YouTube นะครับ มาลง YouTube เขาก็อยากเอามาเทียบเคียง เพราะเราลงเพื่อเผยแผ่นะครับเราลงเพื่อเผยแผ่ไม่ใช่ไปลงไปเพื่อปิดบังนะครับเราลงเพื่อเผยแผ่ส่วนมากให้คนส่วนมากได้รู้ว่าพระอย่างนี้ที่มีที่บ้าน ลูกหลานมีญาติพี่น้องมีก็เอามาเทียบเคียงเป็นพระแบบนี้ แล้วก็เป็นพระแบบนี้ก็เนื้อแบบนี้ก็ถือว่าเป็นของแท้เลยครับนะครับเพราะเขาบางคนไม่มีเวลาเข้ามาตรวจสอบไม่มีอะไรครับเราทำเพื่อเผยแผ่เราต้องให้คนส่วนมากนะครับให้เขารู้นะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าพระแบบพิมพ์อย่างเงี้ยเป็นพิมพ์อย่างนี้เนื้อนี้เป็นพิมพ์แบบนี้ก็ มีเส้นบังคับพิมพ์เส้นอะไรไม่เหมือนกันเนื้อมีก็มีหลายเนื้อมีผิวพรรณวนะก็มีหลายผิวพรรณวนะแล้วก็พิมพ์อย่างนี้ก็มีหลายพิมพ์แต่ไม่เหมือนกันนะครับเพราะคนแกะไม่พิมพ์ไม่เหมือนกันแม้แต่คนคนเดียวแกะก็ยังไม่เหมือนกันนะครับเหมือนเราขนาดเราเขียนชื่อเราแท้ๆเขียนบ่อยๆชื่อเรายังไม่เหมือนกันเลยครับ เขียนไปเขียนมายังไม่เหมือนกันเลยครับแล้วคนแกะแม่พิมพ์จะเหมือนกันได้ยังไงครับนะครับคิดแค่นั้นพอครับ นะครับแล้วคนที่ดู YouTube ก็คงจะเข้าใจนะครับ แล้วผมจะเอาลงขยายด้วยกล้อง 1600x ให้ดูความเก่านะครับความเก่านะครับเพราะพระมีอายุมากถึง105 160 ปีนะครับ160 กว่าปีเนี่ยจะดูว่าเก่าแบบไหนนะครับนี่ครับ นี่คือความเหี่ยวความแห้งครับพระนี้เป็นพระปูนนะครับแก่เนื้อปูนปูนเพชรนะครับคล้ายๆปูนเพชรนะครับ แก่เนื้อปูนผสมแล้วก็ผสมกับ ก้นครกกับมวลสารมีผงพุทธคุณทั้ง5นะครับมี แล้วก็มีเศษผ้าแตกผ้ากำแพงนะครับมีเหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับ มีมวลสารมีข้าวสุกมีกล้วยนะครับมีเยอะแยะไปหมดนะครับ เดี๋ยวเราจะขยายด้วยกล้อง 1600x ดูครับว่าเก่าขนาดไหนแคลไซต์จริงไหมต้องดูความเก่าความคราบเก่าคราบอะไรว่าคราบเก่านั้นมันใช่เก่าจริงไหมหรือเอาเป็นพวกคราบกาวคราบ กาวคราบไอเนี่ยไอ น้ำซาวข้าวหรือคราบเคมีหรือเป็นคราบ ไอ ไข่ขาว หรือเปล่า นะครับเพราะถ้าเป็นของพวกนั้นไม่ใช่ของแท้นะครับต้องเป็นคราบแคลไซต์เกิดจากธรรมชาติขึ้นมานะครับด้วยวรรณะอายุนะครับด้วยอายุขึ้นมานะครับแล้วเปลี่ยนแปลง ทางโครงสร้างกายภาพมีเป็นพระงอกขึ้นมาธรรมชาตินะครับ นี่ครับดูไว้ครับนี่คือถ้าอย่างนี้เขาเรียกว่า แตกลายผักชีนะครับนี่ครับรากผักชีเป็นอย่างนี้ครับเห็นไหมครับ เนี่ยแตกลายรากผักชีที่คนโบราณเขาพูดกันนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวจะลงขยายให้ดูนะครับ เดี๋ยวลองดูดแม่เหล็กด้วยนะครับลองแม่เหล็กดูดนะครับ ติดนะครับ ติดนะครับ ผมลองแม่เหล็กดูดนะครับเพราะพระโบราณจะดูดแม่เหล็กติดครับครับติดครับ โอเคผ่านครับ ดูดแม่เหล็กติด ครับได้ลงขยายด้วยกล้อง 1600x ให้ดูนะครับ นี่ครับเนื้อพระจะมีออกเหลืองๆนะครับเพราะมีว่านไผ่ ท่านว่านไผ่เสกนะครับเป็นส่วนผสมนะครับ นี่คือความเก่าของพระนะครับ ดูความฉ่ำของพระนะครับ นะครับมีภาพงอกขึ้นมาเล็กๆนะครับถ้าเราดูด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะครับเราต้องใช้กล้องนะครับกล้องขยายขึ้นมานะครับดูครับข้างงอกมา เรียกพระงอกครับเก็บแคลไซต์นะครับ เห็นไหมครับ นี่คือแล้วก็มีเรื่องเหลืองนะครับนั่นคือว่านไผ่เสกนะครับ พระ23997นะครับส่วนมากจะใช้ว่านไผ่เสกครับพระนี่พระเป็นพระยุคต้นนะครับยุคต้นนะครับ สวยงามครับสวยงาม นะครับสวยงามครับ นะครับแล้วดูนะครับนี่คือไหมครับแคลไซต์จับตัวเป็นก้อนนะครับเพราะว่าพระนี้เขาแกะเนื้อปูนครับเพราะเป็นปูนแก่งนะครับ ดูครับเขาจะขึ้นมาอยู่อย่างนี้ครับเห็นไหมครับนี่คือแคลไซต์นะครับ แคลไซต์จับตัวเป็นก้อนเหมือนเป็นเหลี่ยมเป็นโคมเป็นสันนะครับเห็นไหมครับ นี่คือแคลไซต์นะครับ นี่คือแคลไซต์ที่จับตัวเป็นก้อนนะครับเป็นก้อนนะครับนี่ครับลักษณะนะครับอย่างนี้ครับดูลักษณะของแคลไซต์ครับนี่เป็นก้อนๆเห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ครับในลักษณะของพระเพราะเนื้อพระไม่เหมือนกันผิวพรรณวรรณะไม่เหมือนกันพระก็ขึ้นได้แบบนี้นะคือแคลไซต์ครับนี่ครับ นี่ครับแบบนี้นะครับเราต้องเรียนรู้แคลไซต์ก่อนนะครับเพราะพระเนื้อนี้เป็นพระเนื้อแก่งนะครับ เพราะพระเนื้อนี้เขาได้สร้างกันต่อมาในสมัยโบราณโบราณครับพระเนื้อเขาเรียกปูนเพชรนะครับปูนเพชรสมัยก่อนนะครับสร้างกันมานะครับเมื่อเขาจะแกร่งนะครับดูกันมีเหี่ยวมีหดมีแห้งมีลานมีร้าวนะครับธรรมชาติมีคราบนะครับพระองค์นี้มีการลงรักว่าครับนี่ นะครับดูครับดูแคลไซต์ครับดูเดี๋ยวคือแคลไซต์พองอกขึ้นมาเป็นอย่างนี้ครับก็จะงอกขึ้นมาอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับงอกขึ้นโผล่ขึ้นมาอย่างนี้ครับนี่ครับโผล่ขึ้นมาอย่างนี้ครับนี่คือแคลไซต์นะครับเดี๋ยวไอ้ขาวๆนี่ขึ้นใหม่ครับขึ้นใหม่เป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับขึ้นใหม่เป็นอย่างนี้นะครับเราเรียนรู้พวกนี้ก่อนนะครับนี่ครับ นี่ขึ้นใหม่ครับขาวๆพวกนี้ครับ แคลไซต์นะครับแต่เราดูด้วยตามองไม่เห็นนะครับเนี่ยต้องใช้กล้องพวกนี้ครับจะเห็นครับ เอาเราดูจากแคลไซต์แล้วนะครับทีนี้เราก็มาดู ผิวพรรณวรรณะของพระนะครับนี่ครับ เอาตัวนี้ยังบางคนยังคาใจอยู่ครับทำไมเป็นก้อนอย่างนี้ครับเพราะแคลไซต์ก็เป็นก้อนครับเหมือนขี้ไคลแล้วครับแข็งแกร่งนะครับดูครับนี่ครับนี่ครับนี่คือแคลไซต์แท้นะครับดูเป็นวุ้นนะครับสีความสูงความต่ำไม่เท่ากันไหมครับนี่ครับคือเขาขึ้นได้ที่ครับอันนี้เรียกแคลไซต์ขึ้นได้ที่นะครับนี่ครับ ผิวพรรณวรรณะนี่ครับดูครับเห็นไหมครับดูไว้ครับเขาโผล่ขึ้นมาเขาผุดขึ้นมาครับนี่ครับเขาปิดรอยหลุมนะครับเห็นไหมครับเหมือนกับสีเหมือนกันครับนี่ครับไหมครับจะได้รู้ครับเนี่ยขึ้นใหม่ขึ้นเก่าเห็นไหมครับนี่ครับ เขาผุดขึ้นมาไหมครับผุดขึ้นมาสิเขาก็จะผุดขึ้นมาเขาก็จะ นี่ครับสีขาวขึ้นใหม่ครับนี่ครับมันขึ้นเก่านะครับเขาปิดหลุมนะครับหลุมตรงนี้ครับเห็นไหมครับนี่มีรอยลานรอยร้าวนะครับวิธีดูครับ นะครับ นี่ครับนี่ขึ้นเล็กๆตรงไหนขึ้นไม่ได้ก็ขึ้นได้แค่นี้ครับขึ้นเล็กๆน้อยๆเป็นเม็ดเป็นเม็ดเห็นไหมครับเขาขึ้นเล็กๆน้อยๆได้แค่นี้ครับนี่ครับเขาขึ้นมากไม่ได้ตรงไหนขึ้นมากได้เขาขึ้นมากได้นี่ครับเห็นไหมครับอีกก้อนหนึ่งครับเห็นไหมครับ นี่ครับ นี่คือแคลไซต์นะครับบางคนดูไม่ออกนะครับนี่คือถ้านี้เรียกเศษภาคแตกพระกำแพงนะครับนี่เศษภาคแตกพระกำแพงนะครับ นี่ครับ นี่คือวิธีดูนะครับอันนี้ก็เศษภาคแตกพระกำแพงนะครับ ไม่ใช่คราบน้ำหมากนะครับนี่คือเศษภาคแตกพระกำแพงครับ นะครับ นี่ครับ เนื้อออกเหลืองๆไหมครับไหมครับเหลืองๆนะครับดูครับนี่นะครับคือเนื้อไพเศษครับเนื้อไพเศษนี้สร้าง2397นะครับ นั่นด้วยพิมพ์สุโขทัยครับพิมพ์สุโขทัยนะครับ นี่ครับ มีคราบดินเจ็ดป่าด้วยครับเขียวๆครับไหมครับคราบดินเจ็ดป่าเขียวๆครับ ขึ้นมาแคลไซต์เยอะครับพวกนี้เศษพักแต่พระกำแพงเยอะครับ นะครับเยอะมากครับเพราะว่าเป็นเนื้อก้นครกนะครับเพราะพระยุคนี้จะมีเยอะครับที่ผมมีครับจะสวยครับเห็นไหมครับนี่ไหมครับดูครับคราบแคลไซต์ เนื้อพระหักแตกพระกำแพงนี้จะเป็นเนื้อจะยุ่ยครับจะฟูครับเพราะเป็นเนื้อละเอียดเป็นพระซุ้มกอเป็นพระพวกพระกำแพงนี้จะฟูเพราะอายุ700กว่าปีนะครับแล้วจะมีแคลไซต์ของพระสมเด็จคลังขึ้นงอกทับอีกทีนะครับไหมครับนี่คือวิธีการดูของเก่าโบราณนะครับนี่ครับเราต้องเทียบเคียงพระซุ้มกอด้วยซุ้มกอนี่700-800 ปีนะครับแล้วก็เนื้อต้องละเอียดเนื้อต้องฟูนะครับเนื้อต้องฉ่ำนะครับเพราะเขาผสมน้ำว่านเกสรนะครับไหมครับแล้วก็จะมีพวกแร่น้ำมะขามด้วยนะครับอยู่ในเนื้อนะครับเพราะพระเขาแตกเป็นเม็ดๆนะครับแล้วก็จะเห็นข้างในครับนะครับนี่ครับ แล้วก็จะมีแคลไซต์งอกทับข้างบนนี่ครับนี่คือเป็นของดูของเก่าโบราณต้องเป็นอย่างนี้นะครับเพราะฝีมือมนุษย์ทำไม่ได้ครับดูไว้นะครับจะได้เข้าใจเรื่องนี้นะครับ นี่ครับของเก่าแล้วเราก็ไปเทียบเคียงของเราที่เรามีที่บ้านนะครับคนไหนไม่มีเวลามาบวชพระคนไหนไม่มีเวลาคนไหนมาไม่ได้คนไหนก็ไม่ คนไหนที่ยังเข้าไม่ถึงครูบาอาจารย์ที่จะพามาตรวจสอบนะครับท่านก็ดูเองได้ครับดูด้วยตาเปล่าเรียนรู้ด้วยสายตาเราเองครับทุกคนเกิดมาต้องดูด้วยตาอย่าฟังเขาครับฟังก็ฟังพอดีฟังเอาแต่สิ่งดีๆนะครับ ทุกอย่างสู้ด้วยตาด้วยหลักธรรมชาตินะครับหลักธรรมชาติดีที่สุดครับ เรียนรู้จากหลักธรรมชาตินะครับของจะเล่นของเก่าโบราณเขาเรียนรู้จากธรรมชาติคนทุกคนครับเขาจะดูหลักธรรมชาติเป็นแล้วเขาจะเก่งของเก่าโบราณนะครับ ต้องดูพื้นฐานต้องดูหลักธรรมชาติเป็นนะครับ เทียบเคียงอายุให้เป็นนะครับ นี่ครับนะครับเกิดขึ้นมาเสร็จเนี่ยมีเศษผ้าแต่กำแพงก็มีแร่หน่อมะขามนะสีนะครับ ในผ้ากำแพงนะเศษผ้ากำแพงก็มีแร่หน่อมะขามนะครับเห็นไหมครับ มีแร่หน่อมะขามสีชมพูนี่ครับนี่ครับแร่หน่อมะขามนะครับเราต้องดูด้วยครับเนี่ยนี่ครับแร่หน่อมะขามนะครับนี่ครับนี่ครับ นี่แร่หน่อมะขามนะครับนี่ครับแร่หน่อมะขามนะครับเห็นไหมครับก็จะมีคราบแคลไซต์เนื้อจะฟูฟูครับเพราะพระกำแพงเนี่ยพวกนี้ก็จะฟูเขาจะ เสื่อมสภาพนะครับจะฟูละเอียดนะครับ พระสุกรยิ่งละเอียดเลยครับพระผงสุพรรณมันละเอียดครับแล้วจะมีแคลไซต์แก็บตัวเป็นก้อนแข็งนะครับนี่ครับนี่แคลไซต์ครับนี่ครับเห็นไหมครับ นี่แหละเราเรียนรู้จากธรรมชาตินะครับเรียนรู้จากธรรมชาติแล้วเราจะเป็น นะครับเราจะเรียนดูของเป็นนะครับนี่ดูความคาบเก่านะครับ นี่ครับดูธรรมชาติรอยลานรอยล้าวพวกนี้ไปดูครับรอยลานรอยล้าวพวกนี้ ของเก๊ทำได้มันอบทำได้เหมือนครับเพราะผมมีตัวอย่างเยอะแยะนะครับมีรอยลานรอยล้าวแต่ความเก่าความแคลไซต์มันทำไม่ได้นะครับเก่าแบบธรรมชาติมันทำไม่ได้นะครับ อย่าคาบพวกนี้คาบแบบนี้คาบแบบนี้เป็นถ้าเป็นของพวกของใหม่นะครับมันจะเอาพวก น้ำสาวข้าว มันเป็นร่องเป็นลายเป็นแตกตามร่องตามลายเลยนะครับ เหมือนเลยครับแต่ว่าพอเรามาขยายด้วยกล้อง 1600x เราจะรู้ทันทีว่านี่นั่นคือฝีมือมนุษย์เป็นฝีมือมนุษย์ไม่ใช่จากหลักธรรมชาตินะครับ นี่คือวิธีดูนะครับ นี่ครับเหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับนี่ครับนี่ครับเงาเงาเนี่ยเหล็กไหลผงไผ่ดำครับขึ้นกับคราบแคลไซต์ครับครับ ทีนี้เราดูตรงนี้เสร็จแล้วนะครับทีนี้เราก็มาดูด้านหลังนะครับ ดูด้านหลังนะครับดูครับดูครับแตกลายผักชีเป็นยังไงครับลายผักชีนะครับ นี่เป็นช็อกเหลืองนะครับช็อกเหลืองนะครับนี่ครับเห็นไหมครับช็อกเหลืองสวยงามครับช็อกเหลือง นี่ครับสวยงามครับ สวยงาม เศษพระแต่พระกำแพงเยอะมากครับเป็นพระก้นคกครับพอยุคนี้ครับเขาใส่เยอะครับเพราะเขาท่านได้นำมาใหม่ๆครับ2 2 3 2 3 9 2 2แล้วก็2 3 2 3 9 7เนี่ยสร้างพระ2397เนี่ยเพราะตอนนี้ของพวกนี้ยังเยอะครับท่านนำมาหลายเกวียนเริ่มเกวียนนะครับนำมาครับ นำมาแล้วก็เอามาบดพวกนี้จะเยอะมวลสารจะเยอะอยู่ยุคนี้ครับยุคต้นเนี่ยยุคต้นยุคกลางมวลสารจะเยอะครับพอยุคปลายเนี่ยมีน้อยแล้วครับจะของจะมีน้อยครับแต่บางพิมพ์ครับบางพิมพ์พิมพ์พิเศษท่านจะใส่เยอะนะครับ ดูครับดูนะครับเพราะว่าพระที่มวลสารที่ท่านนำมากองไว้ที่วัดนะครับแล้วท่านกองรวมไว้ที่วัดบางคนยังถามว่าเอามาทำไมเยอะแยะเอามาทำอะไรบางคนไม่เข้าใจนะครับแล้วก็ แล้วส่วนหนึ่งเขาก็แบ่งเอาไปให้กับมวลสารเอาไปให้กับทางวังหน้าวังหลังเขาก็ได้นำมาเอามวลสารของท่านไปกดแม่พิมพ์แล้วก็เอามาปลุกแล้วท่านก็ได้ไปปลุกเสกในวังเองครับนะครับพระสร้างกันเยอะนะครับเยอะกันมากนะครับ ถึงบอกว่าแม้แต่พระพิมพ์นี้นะครับ พระพิมพ์นี้ก็สร้างกันหลายในวังหน้าก็สร้างนะครับ วังหน้าก็มีนะครับพิมพ์นี้นะครับมีหมดนะครับ วังหน้าสร้างทั้งวัดระฆังทั้งวังหน้านะครับแต่ท่านเจ้าคุณท่านก็ปลุกเสกเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เพราะเอาเนื้อของท่านมวลสารของท่าน ไปกดกันครับนะครับแล้วท่านก็ไปปลุกเสกในพิธีใหญ่ครับก็สุดแล้วก็คือท่านได้ปลุกเสกหมดนะครับไม่ต้องไปแยกว่าพระนี้วังหน้าวังหลังเป็นพระวัดระฆัง ถ้าสร้างตั้งแต่รุ่นมาถึง2 3 2 2 4 1 5น่ะเป็นพระท่านปลุกเสกหมดเลยและมวลสารทุกอย่างก็เป็นของท่านหมดเลยครับท่านเอาทุกว่าจะสร้างพระท่านก็ทุกเขาจะมี คนฝ่ายหนึ่งก็จะได้มาเอามามวลสารนะครับของท่านนะครับเอาไป ส่วนช่างหลวงก็แกะแม่พิมพ์แล้วก็มาแกะแม่พิมพ์แล้วเสร็จอีกส่วนหนึ่งก็เอามากดพิมพ์กันพอกดพิมพ์กันแล้วก็เอาไปเข้าในพิธีนะครับทั้งหมดแล้วท่านก็จะนั่งบนบัลลังก์พิธีปลุกเสกเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เป็นพิธีใหญ่ด้วยก็มี เกจิอาจารย์เยอะแยะไปหมดนะครับมาปลุกเสกกันนะครับดูครับ นะครับถึงไม่ต้องไปเลือกว่าพระนั้นพระนี้นะครับคือของท่านถ้าของท่านที่ได้ปลุกเสกนะครับ ของดีหมดครับดีหมดพุทธคุณแรงหมดนะครับขอให้เรามีความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระกษัตริย์เป็นคนดีบูรณะวัดวารามช่วยกันสืบทอดศาสนาถึง 5,000 ปีและเป็นคนพุทธเราเป็นคนพุทธเราต้อง สวดมนต์เป็นราชศีลสวดมนต์เป็นสุขถาชินชรได้นะครับแล้วของทุกอย่างจะดีขึ้นนะครับดีขึ้นหมดเลยครับเพราะว่าท่านอธิษฐานจิตไว้ได้ไงครับถ้าบุคคลใดมีความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระกษัตริย์เหมือนท่านนะครับแต่บุคคลใดที่ รู้น้อมรำลึกถึงองค์สมเด็จพระเจ้าแล้วก็ อาราศีลสวดมนต์แล้วก็บูรณะวัดวารามสืบทอดศาสนาถึง 5,000 ปี ทำแบบใดแบบหนึ่งทุกบุคคลนั้นจะมีความเจริญมีความเจริญนะครับดูครับนี่คือแคลไซต์ครับกำลังงอกออกมาครับเป็นเกล็ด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 หิมะน้ำแข็งนะครับดูครับ นี่แหละครับ หลักธรรมของท่านที่ท่านสอนให้ท่านอธิษฐานจิตไว้ในพระ มีนิดเดียวครับ นะครับแล้วก็เรามาสวดละนาศีลสวดมนต์นะครับ นั่นแหละครับ พระของท่านที่เกิดพุทธคุณแรงมากครับ ลองทำนะครับถ้าใครมีพระสมเด็จคลังลองทำดูครับพระท่านน่ะลองเอาใส่ในตู้เซฟหรือใส่อะไรไว้นะครับหรือใส่ในกล่องไว้แล้วท่านไปเปิดดูครับพระท่านจะเกิดเม็ดพระธาตุออกมาสวยงามครับจะงอกเยอะมากครับจะงอกมากเลยครับ นะครับนี่เราต้องขยายดูไงครับเนี่ย ถ้าเราไม่ขยายไม่เห็นนะครับดูครับนี่แคลไซต์ครับเห็นไหมครับเป็นเม็ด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 มันเกล็ดน้ำแข็งนะครับนี่เขาจะงอกขึ้นมาอย่างนี้ครับ นี่เขาจะงอกขึ้นมาเป็นเม็ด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 นะครับเป็นเกล็ดเกล็ดเป็นน้ำแข็งครับเห็นไหครับ เห็นไหมครับนี่แหละครับคือถ้าเราไม่ขยายก็ไม่เห็นนะครับ นี่ครับมีนี่ครับพระองค์นี้มีผสมน้ำว่านครับนี่ครับนี่ แร่น้ำมะขามว่านออกว่านออกมาเยอะครับนี่คือน้ำว่านครับ นะครับพระผสมนี้พระองค์นี้มีน้ำว่านนะครับพุทธคุณแรงนะครับ พระแบบนี้เขาบอกว่าราคาแพงมากนะสมัยโบราณโบราณครับที่เขาเล่นกันนะครับที่เราอ่านหนังสือตำราที่เขียนราคาคุยให้เราไว้ครับให้เราเป็นแมงเม่าวิ่งเข้ากองไฟครับราคาตั้ง20ล้านครับ10ล้าน50ล้านบางคน200ล้านอะไรก็ไม่รู้ไอ้คนรู้เท่าไม่ถึงการก็ไปหาพระนะครับ ไปหาพระตามตลาดเอาไปขายก็ขายไม่ได้ครับนะครับเพราะว่ากลุ่มหนึ่งก็ทำพระปลอมออกมาอีกกลุ่มหนึ่งก็ทำหนังสือออกมาขายนะครับทำให้แมงเม่าวิ่งเข้ากองไฟนะครับถึงบอกว่า ต้องเป็นครับต้องรู้เท่าให้ทันนะครับ ต้องรู้เท่าให้ทันนะครับรู้เท่าให้ทัน เกิดมาเป็นมนุษย์ต้องรู้เท่าให้ทัน นะครับ ถ้ารู้เท่าทันแล้วก็จะไม่เป็นเบี้ยล่างคนอื่นเขานะครับครับสวยครับดูครับเห็นไหมครับ สวยครับนี่เห็นไหมครับธรรมชาตินะครับ ครับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะครับครับสวัสดีครับ พระองค์นี้ก็เคยลงให้ดูครั้งหนึ่งนะครับแต่วันนี้กล้องเรามันดีกล้องชุดนี้ดีกว่าครับก็เลยเอาลงขยายให้ดูทีครับเพราะว่า ดูแล้วชัดเจนกว่าครับชัดเจนกว่าครับ ครับเพราะสมัยก่อนเราใช้กล้องธรรมดาครับ พอลุกหลังมาเราก็ใช้กล้องดีขึ้นนะครับต่อไปก็ใช้ดีขึ้นไปอีกครับถ้ามี 1000x 10,000x แล้วก็ใช้หมดแล้วครับเราก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับเพื่อต้องการให้ FC ได้เรียนรู้ศึกษาเราทำเพื่อเผยแผ่นะครับ ถ้าผู้ใด โทรมาอยากได้จริงๆก็เราไม่มีการซื้อขายนะครับถ้าจะโทรมาซื้อไม่ต้องโทรมาครับเสียเวลานะครับแต่ถ้าโทรมาว่าผมจะมาร่วมสร้างซื้อปูนซื้อหินซื้ออิฐซื้อทรายซื้อเสาบีมกี่ต้นกี่ต้นกี่รถปูนกี่รถมาคุยกันเราจะแบ่งปันให้นะครับครับสวัสดีครับ